สวัสดีจ้า ยายไหวเริ่มมาชมสวนบรรยากาศดีดี ฟ้าครึมๆ อันบรรยากาศฝนตกเป็นตาน่าปลูก พืชไร่เฮา พืชสวน พืชหมากไม้ คันฝนตกมาแล้วมีแต่อยากปลูก อันพืชไร่เฮาพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย พาชม <laughs> ปลูกใหม่ อันนี้หั้นต้นลำไย แล้วก็มี แล้วก็
ต้นเงาะหรือเปล่า ยายไหวคะ
เออ นี่ดิ
นี่ก็ต้นเงาะ
อันนี้ก็ต้นเงาะ เนี่ย ลองเบิ่งเขตทางเฮาพี่น้องเอ้ย และอันนี้หั้นแม่นหมากละมุดอะจ้ะ น่ะ ขยายเบิ่ง เออ นี่ ให้มันได้กินหลายๆ อย่าง เวลานั้นให้ลูกปาดฟางนี่ออกไง เออ นี่ นี่ อันละค่อยให้มันอยู่โตแล้วเราค่อยปาดเชือกเนี่ย ที่เอาออก เพราะว่ามันจะบ่ได้เหนียว นี่ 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 อีได้บอกลูกอยู่ เวลาเราปลูกใหม่นี่หั้นแม่นอยู่ มัดไว้เพื่อว่าบ่ให้ฟ้าลมมันดิ้น มันดิ้นหมายถึงบ่ให้มันคลอนนะนะ บ่ให้มันโอนเอ็น ยามฟ้าลมมันจะแน่นอะซะ นั่นแหละ ยึด บัดนี้คันมันติดอยู่โตแล้วหั้น เฮาค่อยปาดแล้วก็ถอดไม้ออก อันมันซ่อยพยุงต้นมัน เพื่อว่าบ่ให้มันลมเนิงหรือมันโค่นเนาะจ้ะ นั่นล่ะ มันค่อยแน่นอน บรรยากาศดีดีพี่น้อง พืชไร่ พืชสวน
อันนี้อยู่ริมเขื่อนใช่ไหมคะยายไหว
ใช่ อันนั้นโตเขื่อนเด้อนะพี่น้องเด้อ โน่นๆๆ
เขื่อนสิรินธร
เขื่อนสิรินธร อันยามน้ำมาให้มันสิเต็ม นี่ อันช่วงน้ำบ่ทันหลายนี่ มันอีเป็นป่าหญ้า เป็นงัว เป็นควาย เพิ่นเลี้ยงอยู่นำเดิ่นนะ อันเพิ่นก็ตอบเป็นอย่างเงี้ย เฮาข้ามได้ ในเมื่อน้ำฝนเร่งหลายๆ แล้ว น้ำสีขาวหมดเลยเนี่ย อันซาแม่มาเห็นนะ แล้วทั้งวิวงาม ที่เป็นต้นไม้คันคูหั้นเป็นภูนะพี่น้องเนาะ เป็นภูอยู่ทางข้างบน ข้างล่างเป็นแม่น้ำ แม่น้ำอำเภอสิรินธร มันสิแย่ แง่นี้ แง่นี้เอาซะ ที่เขาเจ้ามาล่องแพนะ แต่เขาเจ้าล่องแพแท้ มองเลิกๆ ที่มันน้ำอยู่โต อันนี้ถ้าน้ำหลายอีหลีหั้น มันค่อยขึ้นมา นี่ เหมือนเพิ่นว่าแก้มลิงนะ มันแง่นั้นแง่นี้นะ อันละ ก็เลยว่า โอ้ มันอุดมสมบูรณ์ ยายไหวเลยชอบ อันภาพที่ไว้เฮ็ดสูงๆ จะใส่ทุเรียนว่ามันมักดินสูง เฮ็ดเป็นระยะระยะ เอาดินเป็นกองเป็นกอง แล้วลองเบิ่งว่าทางเขตเฮามันจะได้ผลบ่ สาผู้เพิ่นปลูกก่อนหั้นกะได้รับผลอยู่ ก็อีเลยลองเอ็ดลองเบิ่งนะ เพราะว่าอาศัยตาดินเฮาว่าง ให้เพลิดเพลินยามมื้อเช้า อย่างน้อยๆ มาบรรยากาศ สดชื่นสิล่ะ ก้อยว่ากดไลค์ กดแชร์ให้ยายไหวเบิ่งเด้อ เท่านี้ล่ะจ้า